สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง กันอีกครั้งนะครับ บังเกิดใหม่ในวิญญาณ อัศจรรย์ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นทันทีในโลกวิญญาณ เมื่อเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ในพระธรรมโรมบทที่ หก ข้อที่ สาม ได้บอกว่า ท่านไม่รู้หรือว่าเราทั้งปวงที่เชื่อพระเยซู ก็ได้ถูกบัพติศมานำเข้าไปเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ และได้บัพติศมาเข้าส่วนร่วมในความตายของพระองค์ที่ไม้กางเขน อาจารย์เปาโลบอกว่า ท่านไม่รู้หรือว่าเราทั้งหลายที่เชื่อ ท่านหมายถึงผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ทั้งหลาย ควรจะรู้ว่าสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นในโลกวิญญาณ เมื่อท่านเปิดใจต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่าน สิ่งนี้ก็เป็นของท่าน และเกิดขึ้นกับท่านในโลกวิญญาณ ก็คือผู้ที่เชื่อในพระเยซูก็ได้ถูกบัพติศมานำเข้าไปเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ และได้บัพติศมาเข้าส่วนร่วมในความตายของพระองค์ที่ไม้กางเขนแล้ว ในพระธรรมโรมบทที่ หก ข้อที่ สี่ ได้บอกว่า ฉะนั้นเราจึงถูกฝังไว้กับพระองค์แล้ว โดยการได้บัพติศมาเข้าส่วนร่วมในความตาย เพื่อว่าเราเองก็จะได้มีชีวิตใหม่ บังเกิดใหม่ เช่นเดียวกับที่ทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นจากตาย บังเกิดใหม่ โดยฤทธิ์อำนาจแห่งพระวิญญาณ และพระเกียรติสิริของพระบิดา บัพติศมาในพระเยซูคริสต์คือการเข้าไปมีส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูคริสต์นั่นเองนะครับ พระเจ้าอวยพระพรครับ